สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายกา
มายาเอนเตอร์เทน
ร วันนี้อยู่กับแจ็คกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
โอ้ โห ชื่อยาวมากเลย
ใช่ค่ะ แต่เรื่องสุขภาพก็ยาวนะคะ
โอ้โหดูว่าอย่างอื่นยาวกว่านะคะ สุขภาพต้องยาวค่ะ เพราะว่าเราจะต้องแข็งแรงกันอยู่ยาวไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะดีบีนายนะคะ เป็นสมุนไพรช่วยดูแลสุขภาพของคุณนะคะ มีติดบ้านเอาไว้อุ่นใจค่ะ
ค่ะ
วันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะน้องแจ็คค่ะ ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุก และแถมคอลลาเจนอีก 5 ซองค่ะ คุณจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มนะคะ ซื้อ 2 กระปุก แถมฟรีอีก 4 กระปุก แล้วก็แถมนะคะนี่เลยค่ะ กาแฟนะคะกาแฟกระชายขาวอีก 10 ซอง คอลลาเจนอีก 10 ซองนะคะ คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ เบอร์ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยกับโปรดีๆ 026669456 มีบริการเก็บเงินปลายทางนั่นเองนะคะ เพราะว่าสุขภาพสำคัญที่สำคัญใกล้วันสงกรานต์ด้วย
ค่ะ ถูกค่ะ
ปีใหม่ไทยเราสามารถจับจองผลิตภัณฑ์ดีๆเป็นของขวัญให้ครอบครัวได้กันด้วยนะคะ
อ่ะ
มาดูข่าวหนึ่งเราดีกว่านะคะ ข่าวแรกจะพาไปดูคู่จิ้นนะคะ จากละครเรื่องใหม่ล่าสุดคุณหมีปาฏิหาริย์ค่ะ น้องเฟิร์สนะคะภารดานั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เขารับบทคู่กับน้องตีธนพล
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าบทกุ๊กกิ๊กมากแล้วตอนรับเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าเป็นละครแบบวายแต่ว่าจริงๆละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์เนี่ยเป็นละครแนวครอบครัวนะคะมีทั้งดราม่ามีทั้งเรื่องราวสอนใจกันด้วยค่ะส่วนน้องเฟิร์สเขาจะรู้สึกไงกับละครเรื่องนี้นะคะไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ครับก็สวยไม่สวยไม่รู้แต่ว่ารู้ว่ามีเด็กเด็กตามจีบอยู่
เออ
เออ ก็ในเรื่องเนี่ยผมกับสองเนี่ยคือสองก็คือตีนี่แหละ
อืม อืม
คือเราเจอกันด้วยความบังเอิญแล้วก็เราจะไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันช่วงแรกอะไรเงี้ยเพราะว่าผมจะแบบเพราะเขาอะมาขี่มอเตอร์ไซค์เกือบชนผมผมก็เลยไม่ชอบเขาแล้วเขาก็แบบว่าพูดจาไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอะปิ๊งผมตั้งแต่ครั้งแรกเลย
อืม อ่า อืมคือเรารู้เลยตัวละครรู้เลยหรือเราอ๋อเราไม่รู้
อืม เราไม่รู้แต่ว่าเขาปิ๊งแต่เขาพยายามจะแบบ
อ่า
วอลแวร์พยายามจะหาแบบว่าช่องทางที่จะแบบมาอยู่ใกล้เราตลอดเวลาอะไรเงี้ยใช่สนุกครับ
อ่า สนุกยังไงบ้าง
ก็แปลกใหม่ดีเพราะว่าผมก็ไม่เคยได้รับ character ประมาณนี้มาก่อนคือเกณฑ์สิทธิ์เนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างพูดจาตรงๆดูแบบจิกกัดดูร้ายแต่ว่าจริงๆแล้วข้างในเขาเป็นคนดีมากนะแบบว่าเหมือนตัวจริงเลยก็แบบว่า
อืม อืมอืมอืม
<laughs> แบบคอยช่วยเหลือเพื่อน support เพื่อนอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีมากๆคนหนึ่งประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆตัวจริงอ่ะปากก็ไม่ได้ร้ายเข้าเท่าในเรื่องอะไรเงี้ยแต่ในเรื่องอาจจะปากร้ายนิดนึงใช่
อ่า อ่าอาจจะไล่กว่า อ่า
ตอนแรกที่ได้รับการติดต่อมาว่าแบบมาเล่นเรื่องนี้
ครับ
เออไป cast บ้างหรือยังไง
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเรา
คือตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นวายเลยซ้ำรู้ว่าแต่รู้ว่าคู่ของเราเป็นวายแต่ไม่รู้ว่าทั้งเรื่องอาจจะเป็นวายแต่พอมาเล่นพอแบบได้มีโอกาสมาคุยบทกับป้าได้มาเจอเพื่อนๆนักแสดงแล้วก็ได้มาแบบเวิร์กช็อปกันเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบจริงๆเรื่องนี้น่าตื่นเต้นมากเพราะมันไม่ใช่วายที่แบบว่าเป็นวายอย่างเดียวอะแต่มันเป็นวายที่แบบว่ามีเรื่องของ
อืม อืม
สังคมครอบครัวเข้ามาเกี่ยวด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นเรื่องของมีการสืบสวนสอบสวนเข้ามาเกี่ยวด้วย ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าตื่นเต้นผมว่าจริงๆมันก็กดดันตั้งแต่แบบ ตอนเริ่มแหละเพราะว่าจำได้ว่าตอน fitting มาเนี่ยเหมือนตอนนั้นทวิตน่าจะขึ้นอันดับหนึ่งใช่ไหมอันนี้เราก็แบบว่า โหแบบคนรอติดตามอ่ะแล้วเป็นนิยายที่บอกว่าคนก็น่าจะเคยอ่านมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะรู้ว่าตอนถ่ายมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่พอถ่ายมาปุ๊บเรารู้สึกว่าสุดท้ายปุ๊บเราแค่ปล่อยตัวเองไปตามแบบตามที่ควรจะเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็สนุกกับมันด้วยครับเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมา ก็จะได้แบบเป็นเด็กเกเรนู่นนี่อะไรแต่ว่าเรื่องนี้มันต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยเพราะว่าเราอายุประมาณ 27-28 แล้วก็ลุงเกณฑ์เนี่ยมันต้องเป็นคนที่คอยแบบว่า คอย ควบคุมได้ควบคุมทั้งในเรื่องของการงานในเรื่องของเพื่อนอะไรเงี้ยเป็นคนคอยให้คำปรึกษาซึ่งเราก็ต้องโตกว่าชีวิตจริงด้วยใช่ครับ มันก็จะมีความยากนิดนึงอะไรจริงๆผมก็มีศึกษาอยู่แล้วแต่ว่าผมโชคดีที่แบบว่าตีเคยเล่นละครที่เป็นซีรีส์วายมาก่อนอะไรเงี้ยเหมือนตีก็จะคอยแนะนำด้วยแล้วก็ในเรื่องแบบฉากที่เป็น moment อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยแบบว่าหา ref มาให้ ว่าเนี่ยต้องมองหน้ากันประมาณนี้นะแบบว่า อยู่ด้วยกันเนี่ยเราควรจะแบบได้เต็มที่มากกว่านั้นอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีกำแพงเราก็เต็มที่ในแบบของเราแต่ว่าแบบเหมือนด้วยความที่เรายังใหม่ทั้งคู่อย่างเงี้ยเราก็จะมีจุดที่ต้องจูนกันแต่พอมันจูนกันติดปุ๊บเนี่ยเวลาเข้าฉากด้วยกันรู้สึกว่าเขินอะ คือตัวผมเขินนะเพราะว่าเหมือนเขาก็ลุกหนักเราก็โดนลุกอะเหมือนอารมณ์แบบมีคนมาเตาะเราบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องเขินเป็นธรรมดาอะไรเงี้ย
โอ้โห
แหมนะคะ คือถ้าพูดภาษาแบบชาวบ้านคือน้องเฟิร์สนี่มั่นใจมากนะคะรับบทสวยมากจริงๆ
ใช่ค่ะ
เด็กมาตามจีบนะคะ ก็ติดตามได้คุณหมีปาฏิหาริย์นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนาะแม่เนาะ
โอ้ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องๆ แล้วก็ป้าแจ๋วด้วยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
มาอีกน้องคนหนึ่งนะคะ น้องคนนี้อ๊ะอายค่ะนะคะ
โอ้คนนี้ดังมากเลย
อุ้ยนี่ค่ะ 4EVE นะคะเขาบอกว่าปลื้มปริ่มค่ะเขามีแฟนคลับนี่เรามีแฟนคลับตั้งแต่อายุเท่าไหร่
โฟอีฟ ค่ะ 3 ขวบมั้งแม่
ฮะ <laughs> นี่เขามีแฟนคลับตั้งแต่เขา7 ขวบ
จริงๆน้องอ๊ะอายเขาเป็นดาราเด็กมาก่อนใช
ถูกเขามีแฟ่ นคลับตั้งแต่7 ขวบนะคะเขาบอกแฟนคลับของเขาอยู่กันมา9
ค่ะ
ปีแล้วนะเขาบอกว่า
โห 16แล้วคะตอนนี้
การมีแฟนคลับเนี่ยก็เหมือนเป็นครอบครัวนะคะ เวลาท้อใจเวลาเหนื่อยเวลาจะสอบนะคะ ก็มีกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
อ่ะเขาผูกพันกับแฟนคลับ FC ของเขายังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟังน้องอ๊ะอายกันเลยค่ะ
แฟนคลับครั้งแรกเลยเหรอคะ ของหนู โอ้รู้สึกว่าน่าจะเป็น7 ขวบค่ะตอนที่ประกวดรายการ The Trainer ค่ะใช่ก็ตอนนั้นเหมือนไปถ่ายที่สตูดิโอเนี่ยแหละค่ะแล้วก็แบบว่ามีแฟนคลับจำได้ว่าเป็นพี่ๆประมาณ4-5 คนค่ะซึ่งตอนนี้เราก็แบบยังจำเขาได้อยู่แล้วเขาก็ยังอยู่กับเราอยู่ดีใจมาก <laughs> โหที่หนูจำได้คือหนูมากลัว แม่เล่าให้หนูฟังว่าหนูอะกลัวพี่ๆแฟนคลับเพราะว่าด้วยความที่หนูก็แบบไม่ค่อยกล้าคุยกับคนแปลกหน้าอยู่แล้วแล้วตอนนั้นเราเด็กมากๆอะค่ะหนูก็เลยแบบไม่กล้ารับของที่เขาให้มา <laughs> ใช่คิดว่าตอนนั้นน่าจะรู้ละค่ะเราก็คงรู้สึกว่าเป็นพี่ๆที่แบบ เหมือนเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวแยกออกมาที่ให้ความรักกับเราอะไรประมาณนี้ ใช่หลังจากนั้นเราก็ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆค่ะเราก็แบบโหเรียกได้ว่าตอนนี้หนูอายุ16ก็ผ่านมาแบบ9 ปี10 ปีแล้วอะไรอย่างงี้ก็ดีใจมากที่แบบว่า ครอบครัวเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆอะค่ะเยอะเลยค่ะคือเวลาที่แบบสมมติว่าเราทำงานมาเหนื่อยๆหรือว่าเราเรียนมาเหนื่อยๆเรียนหนักโอ๊ยเครียดสอบอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอเรากดเข้าแบบ IG หรือ Twitter เราก็จะเห็น direct ข้อความที่เขาส่งมาว่าแบบน่ารักจังเลยเป็นกำลังใจให้อยู่นะชอบผลงานนู่นนี่นั่นหรือเวลาที่เราแบบ search ชื่อตัวเองในทวิตเตอร์ค่ะแล้วเราก็จะเจอคนที่ชมเราเราก็แบบรู้สึกเหมือนยังมีคนที่ให้ความอบอุ่นกับเราอยู่ให้กำลังใจของเรารู้สึกว่าเขาอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนดีอะค่ะคือเวลาแบบ เวลาจะรวมตัวอะไรเงี้ยคือหนูอยู่ในกลุ่มLine Open Chat ชื่อคนรักน้องอ๊ะอาย เขินมากนั่นแหละค่ะเวลาที่แบบเวลาจะมีรวมพลอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกแล้วว่าเออ10 โมงนะตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออกลุ่มก้อนดีเว้ย <laughs> คือแฟนคลับเขาชอบมีเซอร์ไพรส์อะค่ะแบบว่าอย่างเช่นงานวันครบรอบ1 ปีของ4EVE วันที่ 23 ธันวาก็คือแบบเล่นใหญ่มากมี VTR เป็นวัน fan meet ค่ะตอนนั้นเราก็นั่งหันหลังดู VTR อยู่หันหน้ากลับมาก็คือทุกคนมีแบบเป็นโปรเจกต์เป็นถือป้ายกระดาษแล้วเราก็เลยรู้สึกแบบ ไปแอบทำกันมาตอนไหนทำไมเราไม่รู้เรื่องขนาดเราแบบส่องอยู่ตลอดแต่เราไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะอันนั้นอะเปลี่ยนทุกอย่างบนโลกใบนี้เปลี่ยนแฟนคลับ เป็นขาแล้วกันค่ะเป็นขาของเราเพราะว่าถ้าเราขาดขาเราก็จะเดินต่อไปไม่ได้เอ้ยเชียบ <laughs> คิดได้ไงอะอยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะที่แบบว่า support พวกเราคอยฟังเพลงพวกเราคอย stream เพลงคอยตั้งกลุ่มโหวตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างที่เขาทำแบบอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราเห็นแล้วเราก็แบบดีใจแล้วเราก็ดีใจที่แบบเขายังอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆเรา
โอ้ยน่ารักนะ
พูดเก่งมากเลย I for Eve นะคะ ตอนนี้ก็เป็นนักร้องนะคะ เมื่อก่อนโอ้โหเป็นดาราเด็กขวัญใจทุกคนูเลยเนาะ
ถ ก ค่ะนะคะ
ค่ะ มากันต่อดีกว่ากับมายาออนทัวร์ค่ะ วันนี้นะคะ จะพาไปดูการบวงสรวงละครเรื่องใหม่ของคุณเจที่คำพร
อืม
เรื่องนี้นะคะเป็นทั้งผู้จัดละครด้วยนะคะ แล้วก็นำแสดงด้วยนะคะ กับละครเรื่องกระสือลำซิ่ง
กระสือลำซิ่ง
กระสีลำซิ่งอะไร
<laughs> กระสือลำซิ่ง
กระสือลำซิ่งนะคะ ซึ่งมีนักแสดงมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินดี้อินทัศโฟกัสจิรกุลซันประชากรน้ำหวานโกตีค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืม
ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ขอตั้งจิตอธิษฐาน ต่อองค์พระศรีคเนศ ท่านพ่อเท้ามหาพรหม ข้าพเจ้า เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ปรากฏชื่อเสียงเกียรติยศ มีอย่างวันนี้ได้ ด้วยบารมี องค์พ่อพระศรีคเนศ ประทานความสำเร็จ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ไม่อาจหาสิ่งหนึ่งประการใด จะน้อมนำมาถวาย ให้คู่ควรพระบารมี จึงถือโอกาส พร้อมใจกัน ในวันประกอบพิธี บวงสรวงเปิดกล้องละคร กระสือลำซิ่ง ในเลิกที่ดีที่สุด ความกตัญญูรู้คุณนั้น ธรรมชาติจะยิ่งมอบมากขึ้นให้กับเรา ในทางตรงกันข้ามถ้าเราไม่เห็นคุณค่าถึงสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นสิ่งที่ได้รับในปัจจุบัน มัวแต่ทะยานอยากถึงสิ่งที่ปรารถนาในเบื้องหน้าไปเรื่อย ธรรมชาติจะลิบลอนสิ่งที่เรามีอยู่นั้นกลับคืนสู่ธรรมชาติทั้งหมด
เรื่อยไปเทอญ
ถ้าเมื่อไหร่อาจารย์พูดว่าเศรษฐีให้ทุกคนขานรับว่าสาธุดังๆนะครับ เศรษฐ
สีาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวขอเชิญนะครับ นักแสดงนำผู้จัดนะครับ ร่วมกันจุดธูปจุดเทียนบูชาแล้วก็จะได้ประกอบ
น้ำมนต์ลงดูสิคุณน้ำมนต์ลงดูสิ กล้องข้างหน้าขอลงนิดนึงนะครับ1 2 3
จีพูดด้วยกล้องมือ
โอเคครับ
กล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้ด้วยค่ะ
โอ
ติด้ตามได้นะคะกำลังสนุกเลยตอนนี้กระสือลำซิ่ง
ย ค่ะ ถูกค่ะคุณเชียร์เล่นเองด้วยเป็นกระสือ่เลย
ค่ะ ใช อูน่าดูมากเลยนะคะ
จริงค่ะนะคะอ่ะติดตามชมนะคะเป็นกำลังใจให้น้องเชียร์แล้วก็ทีมกระสือลำซิ่งด้วยค่ะเวลาหมดแล้วแจ๊กกะลีนจ๋า
อืม ค่ะ แต่ก่อนไปต้องแนะนำแล้วก็ย้ำโปรโมชั่นดีๆกับแฟนๆก่อนนะคะ
ใช่ค่ะกับ DB9 นะคะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะเอาติดบ้านไว้อุ่นใจนะคะวันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษค่ะซื้อ1กระปุกแถมฟรี2กระปุกนะคะแล้วก็แถมคอลลาเจนอีก5ซองราคา990
อืม
บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มค่ะซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแถมคอลลาเจน10ซองและกาแฟอีก10ซองค่ะจ่ายเพียง 1,800 บาทแต่ถ้าเกิดโปรนะคะบิ๊กบึ้มเลยนะคะใหญ่สุดๆเลยค่ะทานทั้งครอบครัวนะคะซื้อ4กระปุกแถมฟรี8กระปุกนะคะแล้วแถมคอลลาเจน20ซองกาแฟอีก20ซองค่ะจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
โทรมาได้เลยนะคะ 026669456 นั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะแต่ติดตามชมรายการของเราได้วันพรุ่งนี้แน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้แจ๊กกะลีนและจุ๊บแจงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ